Everybody to you. Everybody Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Keep will Oh, just like that.

เราไปบัตรด้วยนะเราไปเคลื่อนอีกทีเดียวเราเดินไปเจอถนนรถใครก็ได้ที่สุดเลยนะเด็กคนนั้นคนแรกเลยนะโอเคครับแล้วก็อัดกันไปนะไปมาไม่กี่รอบแล้วนะโอเคสิไปต่อไปเลยเดี๋ยวมันติดกัน